สวัสดีครับผมครัวง่ายๆของนายต้มโจ๊กนะครับวันนี้โจ๊กมีวิธีการทำเมนูอาหารง่ายๆมาฝากกันนะครับนั่นคือต้มผักกาดดองใส่หมู3ชั้นนะครับส่วนผสมน้อยมากทำง่ายมากเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยครับ อันดับแรกนะครับผักกาดดองนะครับหั่นเป็นชิ้นไว้แบบนี้นะครับ อันนี้ส่วนตัวนะครับถ้าใครซื้อที่ตลาดนะครับร้านทำความสะอาดแต่รอบก็ดีนะครับเพราะว่าเราไม่รู้ยังไงนะครับแต่เนี้ยโจ๊กซื้อจากที่ห้างที่เขาทำเป็นเหมือนแบบเป็นแพ็กเกจสำเร็จรูปค่อนข้างดีก็ล้างรอบเดียวนะครับ หมู3ชั้นนะครับหั่นเป็นชิ้นไว้นะครับตรงนี้ใครสามารถเปลี่ยนเป็นกระดูกหมูก็ได้นะครับ กระเทียมนะครับบุบแตกนะครับซุปก้อน1ก้อนนะครับ รากผักชีบุบนะครับ พริกไทยป่นเล็กน้อยนะครับ น้ำปลาครับผม ซีอิ๊วขาวส่วนผสมมีเท่านี้นะครับแล้วก็มีน้ำสะอาดนะครับเดี๋ยวเราเริ่มทำกันเลยครับ ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะครับก็ใส่ซุปก้อนก่อนเลยนะครับอันดับแรกนะครับ ตามด้วยรากผักชีครับ กระเทียมนะครับ เดี๋ยวรอจนซุปก้อนละลายดีแล้วก็ตั้งจนเดือดสักครู่หนึ่งก่อนนะครับเราจะใส่ส่วนผสมอื่นๆนะครับ ตอนนี้นะครับซุปก้อนเราละลายดีแล้วนะครับก็จะใส่หมูสามชั้นลงไปได้เลยนะครับ หมูสามชั้นนี้สามารถเพิ่มปริมาณได้อีกนิดหน่อยนะครับถ้าใครอยากใส่เพิ่มนะครับ คราวนี้นะครับเราจะรอให้เดือดขึ้นมาอีกรอบนึงเราก็จะมีพวกฟองไขมันแบบนี้นะครับลอยขึ้นมาเราก็ทยอยช้อนออกนะครับ นี่นะครับตอนนี้เดือดขึ้นมาแล้วนะครับถ้ามันมีฟองไขมันลอยขึ้นมาแบบนี้ก็ ทยอยช้อนออกนิดนึงครับแต่ถ้าเราล้างหมูสามชั้นค่อนข้างสะอาดแล้วจะไม่ค่อยมีเหมือนกระดูกนะครับ ถ้ากระดูกเนี่ยมันจะมีเศษเลือดเศษอะไรอยู่ในกระดูกที่แตกนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็จะเป็นพริกไทยป่นนะครับ ถ้าใครมีพริกไทยเม็ดก็ใช้พริกไทยเม็ดได้แต่วันนี้พอดีจงมีแต่พริกไทยป่นนะครับ จากนั้นนะครับตามด้วยผักกาดดองเลยนะครับ เมนูนี้ทำกินง่ายๆนะครับ ความเปื่อยแล้วแต่ชอบนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรารอให้เดือดขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะครับสักครู่หนึ่งแล้วก็ลดไฟเป็นไฟอ่อนค่อยๆตุ๋นไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้นะครับหม้อต้มเราเดือดขึ้นมาอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับโจ๊กจะค่อยๆลดไฟนะครับ ใช้ไฟกลางไปทั้งอ่อนนะครับ ตุ๋นให้พอแค่เดือดนะครับ หรือถ้าใครไม่ได้กังวลเรื่องความใสความข้นของน้ำซุปนะครับก็ตุ๋นไฟแรงได้เลยนะครับจะเปื่อยเร็วกว่านี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาเจอกันตอนที่มันสุกเรียบร้อยแล้วนะครับเมนูนี้โจ๊กบอกก่อนว่าแล้วแต่ความชอบนะครับใครอยากได้เปื่อยมากเปื่อยน้อยเพราะหมูสามชั้นเนี่ยถ้าต้มสุกก็สามารถทานได้นะครับไม่ได้เหนียวเหมือนกระดูกนะครับผักกาดดองสุกแล้วก็สามารถทานได้เลยแต่ถ้าใครอยากได้นุ่มๆก็ตุ๋นนานนิดนึงนะครับ โอเคครับตอนนี้โจ๊กตุ๋นมาจนพอใจสำหรับโจ๊กแล้วนะครับโจ๊กชอบ ทานผักกาดแบบกรุบๆนิดนึงนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชอบแบบเปื่อยๆก็ตุ๋นเพิ่มได้นะครับนานกว่านี้ได้นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมาปรุงรสชาตินะครับเพราะว่าณตอนนี้เนี่ยเปรี้ยวจะนำเป็นหลักจากผักกาดดองนะครับ มีเค็มกับกลมกล่อมเล็กน้อยจากซุปเท่านั้นนะครับเราก็จะใส่ซีอิ๊วขาวนะครับ เพิ่มเข้าไปความหอมแล้วก็เค็มเล็กน้อยนะครับแล้วก็น้ำปลานะครับ นี่นะครับ ตั้งให้เดือดอีกรอบนึงก็จะสามารถทานได้เรียบร้อยแล้วครับ ต้มผักกาดดองใส่หมู3ชั้นนะครับ เมนูนี้เป็นเมนูง่ายๆแต่เป็นเมนูฝังใจในวัยเด็กมากๆเลยครับเพราะว่าทานบ่อย <laughs> ไม่ใช่หมู3ชั้นแบบนี้ด้วยนะเป็นแบบหมูติดมันอะ หมูติดหนังอะถ้าเพื่อนๆยุคนั้นน่าจะพอเข้าใจกันดีนะครับก็เสร็จเรียบร้อยครับปิดไฟได้ครับ มีเท่านี้ทำง่ายๆนะครับเมนูง่ายๆวันนี้ ส่วนผสมอัตราส่วนถ้าใครอยากทำตามนะครับต้องเขียนให้ที่ใต้คลิปด้านล่างนะครับเลื่อนลงไปดูได้นะครับขอบคุณมากๆที่ติดตามรับชมวิดีโอของโจ๊กนะครับ อยากให้โจ๊กทำเมนูอะไรสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับวันนี้โจ๊กต้องไปแล้วครับขอบคุณมากๆสวัสดีครับ